สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม moonlighter กันอีกแล้วนะครับผม คลิปนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เพราะผมอยาก craft อาวุธที่มันดีกว่าเดิมนะครับผม ตอนนี้อาวุธผมเนี่ยตีบอส dungeon หนึ่งห้องสองไม่ได้ผ่านนะครับ และบอสตัวนั้นมันหายตัวได้ คือโคตรโกง มันโกงเกินไป ผมรับไม่ได้นะฮะ แล้วพอมันหายตัวปุ๊บมันก็ฟันเลยอะแล้วแบบโอ้โห สุดๆ ไม่มีของเหลือนี่ เก็บเก็บไปก่อนนะฮะ ไป อุ้ย ตกใจเด้ง อืม สองพันได้ที่ขายของเพิ่มเหรอ อันนี้ก็น่าจะเป็นอัปเกรดบ้านนะฮะ Wooden Hut น่าจะเป็นที่ทำยา ใช่ เดี๋ยวก่อนนะครับผม ผมมีเป้าหมายว่าจะคราฟดาบนะฮะ กว่าจะผ่านประตูแรกได้นี่น่าจะนานน่าดูนะครับผม อุ๊ย อะไรเอ่ย เอาล่ะ ฉันโดนโจมตีจากก้อนหินแปลกประหลาดที่เคลื่อนไหวเมื่อกี้ เมื่อวะเมื่อวานนี้เอง เอ้ย ไม่ใช่เมื่อวานนี้ วันนี้เอง นายลองจินตนาการดูสิ ก้อนหินมันขยับได้ ฉันทำทุกอย่างเท่าที่ฉันทำได้แล้ว เพื่อที่จะออกจากสถานการณ์นั้นน่ะ แต่มันกลับต่อยฉันกลับมา แล้วก็มีพื้นดินแยกออกมาและหลังและข้างหลังนั้นมันก็มีก้อนหินที่เป็นรูปหัวใจ มันคือคอ พวกเราเรียกมันอย่างนั้นนะ มันเป็นหนึ่งในสมบัติที่หายาก ที่สามารถจะได้แค่ในดันเจี้ยนนี้ มันสามารถ drop จากพวกการ์ด และ drop จาก dungeon นี้เท่านั้น ฉันขอบอกเลยนะว่า dungeon พวกนี้เนี่ย มันมีความพิเศษแตกต่างกันออกไป พวกสัตว์ประหลาดก็เหมือนกันนะ โอ้ไอ้ก้อนหินที่ขยับได้ก็น่าจะเป็นบอสของห้องแรกนะครับ แล้วเขาก็โดนต่อยเอื้ออ่ะโอ้โห เจอบอสเลยเหรอเร็วไปไหมเนี่ย อ่ะทันสู้เลยนะครับ ไอ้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  ผมรีบผมรีบวันนี้ผมรีบจะเก็บของรีบมากรีบมาก เวลามันจะโจมตีมันจะดีเลย์นะครับทำให้เราตีฟรีได้นะฮะ โอเค อุ๊ย โอ้อ๋ออันนี้ใช่ไหมมุ้ยวิ่งล็อกน่าจะใช่นะ โอเควอล์กกลับบ้านแล้วแหละแต่ขอสำรวจก่อน จะเก็บของที่เยอะให้ให้ได้เลยบอกเลยจะเอาให้ยีแบบ คุ้มอะลงครั้งนี้แล้วคุ้มมากๆอะ โอ้ยแหลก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 โอเคหายแหลกแล้ว มา drop มาอีก drop มาอีก ของอะเอามาเยอะๆเลย โอ้ย ก็จะได้แค่นี้ก็กลับเลยนะฮะ ก่อนเราจะคราฟดาบเราต้องหาตังค์หนึ่งพันก่อนเพราะมันใช้ตังค์นะฮะ อ่า I ราคาหนึ่งร้อยคือราคาย่อมเยานะครับผม ราคาที่เป็นกันเองมากๆมีอย่างอื่นไหมขอดูก่อน อันนี้ขายได้เหรอ ไอ้พวกนี้คือของขายหมดเลยนะฮะ เราสามารถมาเช็คเรทราคาอู้เดี๋ยวมีขีดมันจะเขียนประมาณคือหมื่นสามพันวัด เนลโพชั่นราคาไม่รู้ผมไม่เคยขายนี่ก็เหมือนกันนะ โอ้โห ผมต้องลองขายของแปลกๆแล้วดิ แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าอยากได้ตังค์คือเอาดาบไปขายดาบหักเนี่ย ซึ่งเรามีสองอัน สต็อกของไปก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ ลองกดย้ายออปรับ โอเคย้ายออก็จะประมาณนั้นประมาณนี้ ต้องจัดของอีก อันนี้หนึ่งร้อยราคาย่อมเยาพร้อมกับดาบราคาร้อยกว่าเหมือนกัน โอเคนะฮะ ตั้งร้านเลย ขอเช็คอีกทีเพื่อความแน่ใจนะครับผม มันเลื่อนลงไปล่างสุดเลยได้ไหม อืม ดาบหักถ้าทางมันจะไอ้นี่นะ ถ้ามันร้อยห้าสิบก็ร้อยห้าสิบไป อันนี้ก็ร้อยหนึ่งนะฮะ ถ้าขายพวกนี้ได้ก็คือ ได้ตังค์พอที่จะไปไอ้นี่นะครับ เอ้ยหรือไม่พอวะ ตั้งหนึ่งพันบาท ขอบคุณครับ โอเคราคาดาบก็ร้อยห้าสิบก็ย่อมเยาเหมือนกันนะฮะ ขอหยิบอันนี้มาขายเพิ่มอีกสักสองชิ้นแล้วกัน มา อีกสองอันนี้ขายได้ก็ได้หนึ่งพันบาทพอดีนะครับ โอเค เรามีกล่องสองกล่องนะฮะแต่ปิดร้านกัน ป้าบเขาให้ เจ็ดร้อยบาทวันนี้ แบ็กสมิธครับ โอ้ยอันนี้ก็ครับได้นี่สี่พันโอ้โห อ่ะหนึ่งพันโอ้โหคุณสี่พันหมดเลยเหรอ อันนี้แบบหลวงที่ห้า speed ลดสิบนะครับดาบใหญ่ อันนี้แข่งบวกยี่สิบ อันนี้เป็นหอก อันนี้ก็แอคแท็กบวกยี่สิบโปรฟ แต่ใช้ตั้งหนึ่งพันธนูแอคแท็กบวกสิบห้า ผมต้องการอันนี้อันใหม่นะครับผม นี่นายแน่ใจแล้วนะที่จะ craft ดาบฝึกซ้อมน่ะ หรือเราใช้อยู่แล้ววะอันที่เราใช้คืออะไร อ้าวโอ้เราใช้ชนิดช็อตซ้อนอยู่แล้วนี่ อ๋อโอเคตกใจตกใจถ้าเราก็ไม่ craft ก็ได้ ถ้า craft ซ้ำอ่ะ โอ้ งั้นก็ต้องดาบใหญ่เหรอ ดาบใหญ่นี่คือแอคเยอะมากๆแต่ speed ลด spear เอา spear ละกันนะครับผม yes โอเคนะฮะใช่ แล้วก็เอามาแทน item สองแล้วก็เอาอันนี้ไปเก็บนะฮะ โอเค ลองใช้ดูนะครับว่าจะ work ไหม เอาวะ โอ้โห แทงเร็วมาก เออนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นกัน สวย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 อยู่ อุ้ยห้าสิบเลยเหรอ โอ้โห ฟันวันฮิตว่ะ คือหอกเร็วมาก ตีเร็วมาก อุ้ย อ๋อ ต้องตีเยลลี่ โอ้ แทง แทง เออ อุ้ย แรงมาก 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 ได้หอกมาแรงมาก อุ้ย อีกแล้วเหรอ พวกมันเหมือนกับสัตว์ป่า เอ้ย ไม่ใช่ พวกมันเหมือนกับเชื้อรา มันเป็นเชื้อราก็ต้องแพ้ไฟสิ ฉันบอกแล้วไง นี่คือการผจญภัย แล้วก็เป็นเต็มไปด้วยอันตรายในดันเจี้ยน แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ฉันรู้สึกเหมือนโดนเผาไหม้เลยนะ แต่โชคดีหน่อย ถ้านายสามารถรอดออกจากดันเจี้ยนได้ ด้วยความเหนื่อยล้าแล้วก็หรือเจ็บ วิญญาณของนายก็จะหลุดออกจากร่างมา ถ้านายไม่รอดหรอ เมื่อกี้น่าจะไม่รอดนะฮะ และในที่สุด หลังจากนั้นก็จะไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่มีหนึ่งอย่างแน่ๆที่จะเกิดขึ้นนั่นก็คืออีกด้านหนึ่งของดันเจี้ยนยังไงล่ะ นั่นก็คือสลามตัวเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆนี้ เอาละนะ มันอาจจะมีบางอย่างที่อยู่ข้างในก็ได้นะ ใช่ บางคนก็ทิ้งดันเจี้ยนนี้แล้วไม่เคยกลับมาอีกเลย แต่บางคนก็ติดอยู่ที่นี่แล้วไม่สามารถออกไปได้เหมือนกัน มีหลายอย่างที่ทำให้รู้สึกสนุกกับการต่อสู้ มีหลายอย่างที่ทำให้ฉันรู้สึกมองหาสิ่งใหม่ๆในวันนี้ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยนะในดันเจี้ยนแห่งนี้นะ โอ้ คนนี้ได้เป็นนักผจญภัยที่แบบ ชอบการผจญภัยมากๆเลยนะฮะ ผมไม่ได้เก็บของหรอก เฮ้ยถึงว่ะไอ้ยะโคตรโกง เฮ้ยมีหอกแล้วแม่งโกงเวอร์ อีแน่ ตีทะลุ เฮ้ย โอ้ย โอ้ยติดหิน ดาบหักนะฮะ มีอะไรอ่ะ ไอเนี่ยที่พื้นอ่านได้ด้วย ฉันต้องการคริสตัลที่เต็มไปด้วยพลังเพื่อที่จะอัพเอาเกรดอาวุธของฉัน แต่มันยากมากที่จะหามันและมันก็ดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในกล่องนี้ด้วย อ๋อโอเค I have a หอกแล้วตอนนี้กูไม่กลัวเออมีหอกแล้วแม่งสบายขึ้นเยอะ ทางขวานะครับผมยังไม่ได้สำรวจ เฮ้ยกดผิดปุ่ม ชิบหายแล้วจะตาย ถ้าตายกับของแค่นี้แล้วก็ไม่ใช่เราซีไปเออ และยังไม่ถึงที่ฮิวอีกเหรอ โอเค อืม ปกติหลังที่ฮิวจะเป็นบอสไม่ใช่เหรอ และในครั้งนี้กลับไม่ใช่ ซะอย่างนั้น อ่ะโหสลามเวน มันเหมือนกับมีหอกตรงกลางเลยนะครับ อ่ะนี่ไง เออ เออ เอาว่านับวันยิ่งเก่งขึ้นว่ะ ชมตัวเองโหบ้าบอ โอ้ย ตัวปัญหาก่อนนะฮะ โอ้ยกะว่าจะไม่โดนตีแท้ โอ้ย โอเค เฮ้ย ทิ้งอะไรได้บ้างอะ อยากทิ้งของเลยตอนนี้ เอาอันนี้ละกันนะครับผม อันนี้มา กลับแค่นี้กันเลยนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ งั้นขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมกันคลิปนี้นะครับ งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ